อย่าตื่นตระหนก เขื่อนใหญ่โคราช ปล่อยน้ำ ยี่สิบ ล้านคิว แก้วิกฤตประปาภูมิภาคขาดแคลน เหลือน้ำใช้แค่ ยี่สิบ วัน อีก หนึ่งถึงสอง วัน เริ่มสูบน้ำเข้าระบบผลิตประปาใช้ตามปกติ นายสนธิ บุญศิริ ผู้จัดการ การประปาส่วนภูมิภาค สาขานครราชสีมาได้เปิดเผยว่า กรณีประปาภูมิภาคนครราชสีมาคาดการณ์ว่าจะเหลือปริมาณน้ำดิบที่สามารถใช้ผลิตประปาได้เพียง ยี่สิบ วัน เนื่องจากบ่อเก็บน้ำดิบของการประปา สาม บ่อ ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เหลือปริมาณน้ำดิบแค่ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุทั้งหมด สี่จุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่เขื่อนมูลบน และเขื่อนลำแชะที่เป็นแหล่งน้ำดิบขนาดใหญ่ ประสบปัญหาน้ำเหลือน้อย จึงงดการปล่อยน้ำลงสู่ลำน้ำมูล ไม่สามารถสูบน้ำมาผลิตประปาได้ สร้างความหวั่นวิตกแก่ชาวบ้านทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะผู้ใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาค สี่หมื่นหกพัน ครัวเรือน กลัวจะได้รับผลกระทบขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ขณะเดียวกันจากวิกฤตดังกล่าว การประปาส่วนภูมิภาคนครราชสีมาได้หารือกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและชลประทานก่อนได้ข้อสรุปว่าเขื่อนมูลบนและเขื่อนลำแชะ แหล่งน้ำดิบขนาดใหญ่ที่อำเภอคอนบุรี มีการปล่อยน้ำลงสู่เขื่อนลำแชะ แหล่งน้ำดิบขนาดใหญ่ มีการปล่อยน้ำลงสู่ลำน้ำมูลรวม ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ระยะทางการไหลของน้ำจากเขื่อนสองแห่งมาถึงโรงผลิตประปาภูมิภาค หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ผ่านฝายกั้นน้ำและประตูระบายน้ำ สิบเจ็ด แห่งในเขตอำเภอคอนบุรี อำเภอโชคชัย และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ คาดว่าจะต้องใช้เวลา สิบ วันกว่าน้ำจะมาถึง ล่าสุดจากการลงพื้นที่ประตูระบายน้ำบ้านไร่ ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย เป็นฝายตัวที่ สิบสาม พบว่าปริมาณน้ำจากทั้งสองเขื่อนไหลลงลำน้ำมูลมาถึงจุดนี้แล้ว จึงเริ่มเปิดบานประตูระบายน้ำสองบาน เพื่อเร่งระบายน้ำไหลมาลงสู่พื้นที่เป้าหมาย ที่โรงสูบน้ำประปาตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเหลือระยะทางอีก สามสิบ กิโลเมตร คาดว่าอีกหนึ่งวันน้ำจะไหลถึงจุดสูบประปา ซึ่งน้ำมาเร็วกว่าที่คาดการไว้ จากเดิมคาดไว้ สิบ วัน แต่ไหลจริงแค่ ห้า วัน ก็จะถึงจุดหมาย หลังจากนั้นก็จะสามารถสูบน้ำดิบจากลำน้ำมูล เข้าสู่ระบบผลิตประปาได้ตามปกติค่ะ โดยระบบมีการต่อท่อสูบตรงจากลำน้ำมูลเข้าระบบผลิตประปาได้ทันที ขณะเดียวกันได้เตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ หก เครื่อง ทำการสูบน้ำไปกักเก็บไว้ในบ่อน้ำดิบ สาม บ่อ ให้เต็มความจุ สี่จุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร สถานการณ์ขณะนี้ถือว่าฤดูแล้งนี้การประปาภูมิภาคนครราชสีมา สามารถผ่านวิกฤตแล้งนี้ได้แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณทางชลประทานที่ให้ความอนุเคราะห์ปล่อยน้ำ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอต่อการผลิตประปา พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าน้ำประปาไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอน
กิจที่ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ว่าน้ำเราเหลือประมาณ ยี่สิบ วันเนี่ยก็คือ แต่ว่าเรามีแผนรองรับนะครับโดยทาง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้ประสานงาน ในกลุ่มของ ชลประทานนะครับแล้วก็เขื่อนนะครับ ที่จะเปิดน้ำให้เรา วันที่ห้ามีนาที่ที่ผ่านมานะครับปัจจุบันเนี่ยน้ำก็ได้ไหลผ่านฝายลงมาแล้ว อย่างฝายที่เราเห็นเนี่ยก็คือ เป็นฝายตัวที่สิบสามนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปก็อีกประมาณสามฝายก็จะถึงจุดสูบน้ำของประปาแล้วนะครับ ซึ่งระยะทางจากฝายนี้ไปประมาณสามสิบกิโลนะครับ ซึ่งคาดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับน้ำก็น่าจะเดินทางถึงจุดสูบของประปาแล้ว ทั้งนี้เนี่ยมันเร็วกว่าที่เราคาดการไว้นะครับ ว่าสิบวันน้ำจะเดินทางถึง จากณปัจจุบันเนี่ย น้ำจะใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ห้าวัน นะครับนั่นหมายความว่า พอน้ำถึงจุดสูบเราเนี่ยประปาสามารถที่จะสูบผลิตจ่ายให้กับ ผู้ใช้น้ำได้เป็นปกติแล้วครับแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ นะครับจำนวนหกเครื่องที่จะสูบน้ำจากมูลเนี่ย เข้าเก็บในสระเราให้เต็มสี่ล้านนะครับ ก็ถือว่า ในฤดูแล้งนี้เนี่ยทางประปานครราชสีมาเราเนี่ยสามารถผ่านวิกฤตภัยแล้งได้แล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง ชลประทานนะครับเป็นอย่างสูงที่ ให้ความอนุเคราะห์เปิดน้ำให้เรานะครับ ครับชลประทานปล่อยให้เรา เป็นภาพรวมนะครับยี่สิบล้านครับยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเพียงพอกับที่เราจะใช้ผลิตน้ำประปา
นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน นันทวัฒน์ อุ่มพิมาย ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน